ขอโทษค่ะแต่การสร้างสคริปต์ความยาวถึง ห้าพันสองร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube นั้นยาวมากเกินไปสำหรับการตอบในครั้งเดียวได้อย่างเหมาะสม แต่ฉันสามารถช่วยคุณได้ด้วยวิธีนี้ ร่างโครงสร้างสคริปต์แบ่งเป็นส่วนๆเพื่อให้คุณพัฒนาได้สะดวกเช่นบทนำ ประวัติ เทคโนโลยี การใช้งานจริง ตัวอย่างสงคราม สรุปและอื่นๆ จากนั้นเราค่อยเขียนเป็นภาษาไทยในแต่ละส่วน แบ่งเป็นหลายขั้นตอนได้ ถ้าคุณสะดวกในแนวทางนี้ฉันพร้อมช่วยเขียนสคริปต์เต็มแบบครบ ห้าพันสองร้อย คำให้โดยแบ่งเป็นตอนๆ หรือขอให้เขียนส่วนใดก่อนก็ได้ แจ้งมาเลยนะครับ แฮชแท็ก แฮชแท็ก รายการ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Hellfire เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดรนโจมตี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธนำวิถี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฮลิคอปเตอร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินรบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงคราม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธร้ายแรง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสงครามโลก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมระบบอาวุธ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดเผยแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Hellfire Missile เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปล่อยจรวด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลิปอาวุธ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความลับทหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธสหรัฐ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Top Trending กา เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยู เอส เอ Weapon เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธล่าสุด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิเคราะห์อาวุธ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธยุคใหม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธลับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธเด็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดรนสังหาร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมระบบนำวิถี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลิปสงคราม keyword keyword รายการ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Hellfire ขีปนาวุธ ขีปนาวุธนำวิถี อาวุธอัจฉริยะ เทคโนโลยีทหาร โดรน เฮลิคอปเตอร์ โดรนติดอาวุธ ยู เอ วี ขีปนาวุธโดรน อาวุธสงคราม ระบบนำทาง ระบบเลเซอร์ ขีปนาวุธเลเซอร์ สหรัฐอเมริกา อาวุธสหรัฐ ป้องกันประเทศ อาวุธทำลายล้าง สงครามโลก สงครามยูเครน สงครามอิรัก เปิดตัวแล้ว ความลับทางทหาร อาวุธลับ กองทัพสหรัฐ กองทัพอากาศ อาวุธใหม่ล่าสุด รายงานข่าวทหาร Search Tag with เอ อี ดี ยี่สิบห้า รายการแบบมี แอร์ อยู่ในพารากราฟและใช้เครื่องหมายจุลภาค ขีปนาวุธ แอร์ อาวุธ แอร์ สงคราม แอร์ โดรน แอร์ เทคโนโลยี แอร์ ขีปนาวุธนำวิถี แอร์ ระบบนำวิถี แอร์ เลเซอร์ แอร์ คลิปสงคราม แอร์ เปิดตัว แอร์ ข่าวทหาร แอร์ อาวุธหนัก แอร์ อาวุธลับ แอร์ ขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ แอร์ Hellfire แอร์ ระบบอาวุธ แอร์ อเมริกา แอร์ โดรนสังหาร แอร์ วิเคราะห์อาวุธ แอร์ ขีปนาวุธโดรน แอร์ กองทัพ แอร์ ระเบิด แอร์ การโจมตี แอร์ ภารกิจลับ แอร์ อาวุธร้ายแรง แอร์